สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ที่ท่านเห็นนะครับ เป็นพืชล้มลุกนะครับ คือต้นหมากต้องแร่งนะครับ ผม เป็นพืชชั้นล่างนะฮะจะไม่โตสูงนะครับจะ ต่ำเตี้ยเรียดินนะครับ เวลาสุกแล้วผลจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลูกจะเป็นสีแดงนะครับ ทานได้นะครับ นะฮะ มีรสชาติออกหวานๆนิดๆไม่หวานมากนะครับ จะพบเจอใน พื้นที่ที่เป็นป่านะครับ ป่าดั้งเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มันหายากนิดนึง เพราะว่าเขา มาทำไร่อ้อยกันนะครับ มันแปลงข้างๆผมก็เริ่ม ปรับ ไถถางเตรียมที่จะปลูกอ้อยนะครับ ก็จะเหลือ เจอได้ในพื้นที่ที่เป็นป่านะครับ ป่าเดิมนะครับ อย่างป่านี้ ของผมก็เอาต้นไม้มาปลูกแซมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ประดู่ป่านะครับ อันนี้ก็ต้นพยุงนะครับ เราก็เอาไม้มีค่าเข้ามา ปลูกแซมกับป่าเก่านะครับ ต้นพยุงครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณปีเศษๆนะครับ ก็จะยังไม่โตมากนะครับ อันนี้ก็ต้นพยุงเพื่อนๆนะครับ ปลูก ห่าง แนวรั้ว3 เมตรกว่าๆนะครับ เผื่อ ต้นเขาแผ่ปกคลุมนะครับ ต้นพยุงครับผม ก็เมนหลักนะครับ ตรงนี้จะมีพยุงที่รอดนะครับ ขนาดสักก็รอดยากครับเพื่อนๆ ผมปลูกสักไปเยอะ ไม่เจอเลย <laughs> ตายแรงนะครับ พยุงนี่ทนแรงกว่าสักนะครับ แล้วก็ขึ้นได้กับแทบทุกดินเลยนะครับ ถ้าเป็น ดินพวก แกนๆเหนียวนิดนึงยิ่งขึ้นดีฮะ ตอนนี้ก็จะทำเป็นป่านะในอนาคตก็จะเป็นป่า แล้วก็เราก็ค่อย ตัดสางไม้ที่ไม่มีประโยชน์ออกนะครับ แล้วก็ปลูกไม้เศรษฐกิจเข้าไปแทรกแทนนะครับ เพื่อเป็นบำนาญให้กับลูกหลานเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ